สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นทุกรายการนะฮะเจอกันวันอังคารนะครับเปิดกล้องวันที่ห้านะครับเดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหนาวแล้วนะครับพี่ๆครับหนาวแล้วนะครับอากาศเย็นๆช่วงเช้าๆอยู่ที่กรุงเทพก็ เริ่มลมวอยๆนะครับลมวอยๆครับพี่น้องครับอ่ะเจอกันนะฮะแพ็คของเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่ๆครับเหรียญปิดตาเหนือดวงเริ่มทยอยส่งแล้วนะครับบางรายการก็มานะพี่นะแล้วก็บางรายการที่มาช้านะครับอาจจะล่าช้าหน่อยประมาณห้าวัน ถึงเจ็ดวันนั่นแหละบางท่านก็อาจจะเป็นประมาณสิบวันนะพี่นะเพราะว่าเป็นรายการจองจากทางออนไลน์นะครับพี่ๆครับก็จะช้าหน่อยบางทีผมก็แบ่งแบ่งต่อเข้ามานะพี่นะบางทีผมก็แบ่งต่อเข้ามาจาก รายการจองที่เขาจองมาแล้วนะครับผมก็แบ่งปันราคาบวกๆมาแล้วก็มาแบ่งปันพี่ๆทางช่อง YouTube ต่อนะครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆมั่นใจนะครับได้รับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงนะพี่นะ รับประกันให้เลยนะครับหนึ่งหกแปดไว้ใจได้นะครับพี่ๆครับและที่สำคัญคือ รับประกันแท้ทุกรายการครับท่านครับอ่าเจอกันช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับมีความสวยความงามมาแบ่งปันพี่ๆทางช่อง YouTube เหมือนเดิม นะครับพี่ๆครับมาดูรายการแรกกันเลยนะพี่นะ เอ่อวันนี้มีมีมีพี่ชายโทรมานะครับสองเจ้านะครับโทรมาอยากจะชมเหรียญเมตตา นะครับแล้วก็ เหรียญนารายณ์จักรตึงไตรภพนะครับจะมัดรวมเป็นคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับแล้วก็ขอขอดูเป็นรูปถ่ายซีเปียด้วยนะครับวันนี้สามท่านขอดูอยากให้ลงคลิปให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมวันนี้จัดให้นะครับช่วงเย็นแพ็คของเสร็จนะครับเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วมานั่งพูดจากันนะครับลงคลิปให้พี่ๆได้รับชม ความสวยความงามของ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันพี่เข้าเรื่องกันครับเหรียญแรกรุ่นแรก รายการแรกเป็นเหรียญนารายณ์จักรตึงไตรภพนะครับนารายณ์จักรตึงไตรภพตามที่เคยแจ้งไปนะครับที่ผ่านมือผมก็จะมีอยู่สามวันนะเนื้อทองแดงเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วนะครับพี่ๆครับแต่จะลงกล้องวันนี้เป็นเนื้อทองแดง นะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อทองแดง ทองแดงจะที่เคยผ่านมือจะมีอยู่สามวันนะนะครับพี่ๆครับมีผิวรุ้งนะครับแล้วก็ รมน้ำตาลนะครับแล้วก็ออกน้ำทองสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับหรือท่านใดไม่มีเวลาอยากจะเอาไปแบบเป็นเซตพร้อมขึ้นคอนะครับเป็นเลี่ยมเลเซอร์แบบนี้นะครับพร้อมขึ้นคอก็จัดให้นะครับพี่ๆครับนี่คือเหรียญนารายณ์จักรหรือจะเอาเป็น เลี่ยมกรอบทองอิตาลีนะครับ ฝังเพชรด้านหน้าก็มีนะครับ หรือจะเอาเป็นเลี่ยมพลาสติกสีใสแบบนี้ ก็มีจัดให้ครบจบที่เดียวให้เราดูแลนะครับ ครบจบที่เดียวให้เราดูแลให้นะครับ พี่ๆครับเอาไปแล้วพร้อมขึ้นคอ เตรียมแต่สร้อยรออย่างเดียวนะพี่นะ เตรียมแต่สร้อยรออย่างเดียว มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ พี่ๆครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยอ่ะลงกล้องกันเลยก็แล้วกันนะครับเหรียญนารายจักรตรึงไตรภพเหรียญแรกเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งสวยงาม นะครับ สวยงามอารามแท้แลตะลึงนะครับ พี่ๆครับดูความสวยความงามเป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงปู่นั่งเต็มองค์ นะครับหลวงปู่นั่งตั่งเต็มองค์ ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ เอ้ยขวามือของเราสิ <laughs> ขวามือของเราเป็นซ้ายมือหลวงปู่นะครับ ก็จะ ซ้ายมือของเหรียญหันหน้าเข้าหาเรานะครับ เป็นชื่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับพี่ครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชื่อหลวงปู่นะครับ ชื่อเต็มนะครับ พระราชวัชรธรรมโสพลนะครับ พระครูปลัดวชิระโสพลญาณนะครับ แต่เหรียญตัวนี้ก็จะออกว่าเป็นเดี๋ยวลงก็ให้รับชมกันครับ พระราชวัชรธรรมโสพลนะครับ ก็จะมัวๆหน่อยนะพี่นะก็จะมัวๆหน่อยเพราะว่าซีนเหรียญนี้ต้องบอกว่า หลุดจองนะครับหลุด หลุดจองอยู่ไม่ต่ำกว่าสามเที่ยวนะครับ พี่ๆครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งเหรียญนี้นะครับ พี่ๆครับ บางท่านก็ไม่พร้อมบ้างนะครับ นัดวันแล้วก็ไม่พร้อมอย่างนี้ และผมเชื่อโดยสนิทใจนะพี่นะว่าวัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละเหรียญแต่ละรายการมีเจ้าของเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ พี่ๆครับ คนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่นะครับ เจ้าของไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงยังไงก็ไม่ใช่นะครับ พี่ๆครับ อ่า นี่เลยหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ พี่ๆครับ มาดูด้านหลังเป็นนารายจักรเห็นไหมครับ ด้านบนก็จะเป็นนารายจักร นี่ขนาดคาถุงซีลนะก็ถ่ายกลางคืนด้วยนะพี่นะ แสงก็มีส่วนนะครับทำให้ ถ่ายภาพออกมา ไม่สวยเท่าไหร่นะครับพี่ครับ สี่ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ สี่ศูนย์เจ็ดแปด ทุกอย่าง มี เป็นองค์ประกอบหมดนะฮะ ภาพและเสียงนะครับ เนื่องจากเราถ่ายกลางคืนนะพี่นะ แสงก็ไม่ใช่แสงธรรมชาติเป็นแสงไฟนะครับพี่ๆครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณนุเป็นผู้จัดสร้างนะครับ นุพี่นุวิษณุนะครับ นุพันพันล้านที่ เรียกกันติดปากนะครับ เรียกติดปากกันคือคุณนุพันพันล้านเป็นผู้จัดสร้าง เนื้อทองแดงผิวรุ้งเหรียญแรกผ่านไป นะครับ เหรียญต่อไปอ่ะมาดูอีกหนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญทองแดงรมน้ำตาลหรือเรียกว่าทองแดงมันปูนั่นเองนะครับ พี่ๆครับ มือไม่ค่อยสวยนะพี่นะโดนแมวกัดพี่ นี่เป็นแผลยาวเลย นอกเรื่องกันหน่อย <laughs> อ่า เห็นไหมครับ ทองแดงออกรมน้ำตาลสวยวิ่งเลยพี่ แล้วแต่คนชอบชอบผิวแบบไหนโทรมาได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสาม ก็จะประมาณนี้ด้านหลังก็จะเป็นนารายจักรเห็นไหมพี่ ชื่อดีมากพี่ นารายจักรตึงไตรภพเลขโค้ด run number ห้าเก้าศูนย์หก นี่เลยดูใกล้ๆเลยนะครับพี่ๆครับ รับประกันแท้ทุกรายการที่ออกจากมือนะครับพี่ๆครับนารายจักรตรึงไตรภพโอ้โหพี่ เดี๋ยวก็ต้องซีนซีนเก็บผิวไว้นะพี่นะเดี๋ยวผมจะซีนเก็บผิวไว้นะครับอ่าสองเหรียญผ่านไปนะครับมัดรวมเลยนะครับพี่ๆครับทีเดียวจบคลิปเดียวเลย นะครับพี่ๆครับอ่ามาดูรูปถ่ายซีเปียรุ่นแรกนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสร้าง รวมๆประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอย่างละ เจ็ดพันห้าร้อย นะพี่นะมีเต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์ นะครับพี่ๆครับนี่เลยครึ่งองค์ราคาก็จะแตกต่างกันผมเปิดราคาต่างกันนะพี่นะผมไม่ได้เปิดราคาเท่ากันเต็มองค์ก็จะแพงกว่าประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับ สองถึงสามร้อย นะครับเต็มองค์ก็จะแพงกว่าประมาณ สองถึงสามร้อย รับประกันแท้นะครับรับประกันแท้ตามที่แจ้งไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้เลยพี่มีจีวรด้านหลังนะครับจีวร แล้วก็ผ้ารับประเคนถ้าเป็นสีส้มส้มส้มแบบนี้ก็จะเป็นผ้ารับประเคนหลวงปู่นะครับพี่ๆครับถ้าเป็น สี เหลืองแก่นขนุนแบบนี้ก็จะเป็นจีวรหลวงปู่ที่คลอง นะครับคลองตั้งแต่ปีเท่าไหร่ปีสี่ห้านะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะแต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยนะครับก็จะประมาณนี้ดูช้าๆกันก็แล้วกันนะครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆถามมาวันนี้นะครับอยากดู คือคือสวยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับเป็นรอยรอยถุงเขาเฉยๆนะพี่นะที่ดูแบบว่า ไม่ค่อยชัดเป็นลายๆหน่อยนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ก็สวยเลยนะครับพี่ๆครับ เลขโค้ด run number เจ็ดแปดหนึ่งนะครับเจ็ดแปดหนึ่ง เหลือเหลืออยู่ประมาณ อย่างละสามนี่แหละพี่อย่างละสองอย่างละสามอย่างละสาม ก็นี่คือรายการตัวอย่างนะครับพี่ๆครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเพิ่มบ้านเขียวเบอร์นี้ได้นะเพิ่มบ้านเขียวเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม บ้านเขียวมานะครับเดี๋ยวส่งรูปรายละเอียดเพิ่มเติมให้รับชม นะครับมีรายละเอียดเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับพี่ๆครับ อ่ากล้องไม่โฟกัสซะงั้น เนี่ยนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ต้องตัดด้านหลังหน่อย นะครับสวยงามนะครับหลวงปู่โอ้โหชัดเจนนะครับภาพเสมือนจริงนะพี่นะเป็นรูปถ่ายซีเปียนะครับรุ่นแรก อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่ๆครับเลขโค้ด run number สองหกเก้าหนึ่งนะครับลืมให้ดูนะพี่นะ ชุดนี้ก็จะเป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างกรอบนะครับเป็นกันน้ำนะพี่นะพลาสติกกันน้ำนะพี่นะเป็นเลี่ยมพลาสติกกันน้ำสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับพี่ๆครับ อ่ะมาดูรายการต่อไปเหรียญเมตตาพี่ เหรียญเมตตาที่มีณตอนนี้ก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็เนื้อฟ้าบาทหลังเรียบนะครับฟ้าบาทหลังเรียบฟ้าบาทหลังเรียบนี่สร้างน้อยกว่าเนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่นะครับพี่ๆครับสวยงามเลยนะครับพี่ๆครับเลขโค้ด run number สองสองแปดเจ็ดเหรียญเมตตาชื่อดีมากนะครับ ชื่อดีมากด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบถ้าเป็นหลังเรียบก็จะเป็นแบบนี้ฝาบาทหลังเรียบนะพี่นะ จมูกคมกริบพี่ ดูนะครับเห็นไหมครับ ความสวยงามแท้ดูง่ายครับแท้ดูง่ายตัวหนังสือดูเป็นสันเป็นแท่งเลย นะครับร่องหู จำฟอนต์ตัวหนังสือให้แม่นนะครับพี่ๆครับดูนะฮะ ความคมความสวยความงามท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสามมีแบ่งปันนะครับพี่ๆครับเหรียญเมตตา นะครับมาดูเนื้อทองแดงกันครับพี่ๆครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปคลิปอะไรเขาเรียกมัดรวมนะพี่คลิปมัดรวม มัดรวมวัตถุมงคลที่พี่ๆถามหากันเข้ามาวันนี้ นะครับ โอ้โหทองแดงผิวรุ้งสวยงามเลยนะครับพี่ๆครับเหรียญนี้ ออกรุ้งแจ่มๆเลยพี่ ดูนะครับพี่ๆครับ หกห้าศูนย์สองนะครับพี่ๆครับหกห้าศูนย์สอง จมูกคมกริบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ๆครับดูโอ้โหดูเหรียญนี้พี่ น้ำมันว่านโพงแน่นๆเลยนะครับพี่ๆครับด้านบนก็จะชื่อหลวงปู่นะครับโอ้โหน้ำมันเหรียญนี้ แจ่มเลยพี่ พระดีปีลึกปีหกสี่นะพี่นะเก็บได้เก็บเลยนะครับพี่ๆครับปีหกสี่ ดูตรงปลายพระขันนะครับมีเส้นเห็นไหม นะครับดวงตาติดกลมคมชัดดู ตัวหนุมานอักขระเลขยันนะครับพี่ๆครับสวยงามนะครับพี่ๆครับขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องซีนซีนซีนเก็บไว้นะครับพี่ๆครับ นี่อีกหนึ่งเหรียญ ดูน้ำมันแต่ละเหรียญพี่เป็นเหรียญเก็บเก็บเลยนะพี่นะเหรียญเก็บไว้เลย น้ำมันว่านโพงเป็นหนึ่งรุ่นที่มีน้ำมันว่านโพงเอามาเติมแต่ง ใส่ในวัตถุมงคลเพื่อเพิ่ม ความเข้มขลังเพิ่มหนุมานให้มีชีวิตนะครับพี่ๆครับ เหรียญเมตตาเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับพี่ๆครับ เลขโค้ด run number สองสี่เก้าเจ็ด นะครับเหรียญนี้สวยเลย นะครับพี่ๆครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสามนะครับอ่าหวังว่าคลิปนี้จะ เป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือก นะครับของพี่ๆที่กำลังมองหาวัตถุมงคลอยู่นะครับหรืออยากจะ ดูเป็นพระผงก็มีนะครับพระผงดวงเศรษฐีก็มีนะครับมีบล็อกยางไหลขีด ยันเต็มนะครับบล็อกยางไหลจิกยันแตกก็มีนะครับหรือจะเอาแบบเลี่ยมไว้แล้วแบบนี้ คือเลี่ยมก็ยังไม่ผ่านการใช้งานนะพี่นะเอาไปเลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับเลี่ยมเก็บผิวไว้ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้พี่ๆนะครับให้พี่ๆได้รับชมว่าเราเลี่ยมส่งให้ลูกค้าเป็นลักษณะยังไงนะครับพี่ๆครับ องค์นี้ก็สวยเลยนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีพระดีปีลึกปีหกสามนะพี่นะ ประกันแท้นะครับประกันแท้ทุกรายการนะครับขออนุญาตย้ำนะครับประกันแท้ทุกรายการที่ออกจากมือนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากช่องด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับแต่เต็มไปด้วยความ เชื่อความศรัทธาในบารมีของครูบาอาจารย์นะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปองใครรับชมคลิปจนจบจนจนจบ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรวยรางวัลกันทุกๆท่านนะครับอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ